สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านค่ะวันนี้ร้านรถไถทเจริญแทรกเตอร์นะคะ จะมารีวิวรถไถ L34 นะคะ L34 มี 2 คันค่ะลูกค้า ราคาเท่ากันเลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาท ราคาเท่ากันเลยนะคะ 155,000 บาทได้กี่ชิ้นได้ 2 ชิ้นนะคะ ลูกค้า ราคานี้ได้ 2 ชิ้นจะได้เป็นใบดันดินหน้านะคะ แล้วก็จะเป็นผานพวนนะคะ ราคานี้ไม่รวมเช็คสภาพนะคะ ลูกค้าราคาเท่ากันเลย แต่ว่าคันนี้คันข้างหน้าหนูคันนี้นะคะ จะไม่มีเล่มนะคะ จะมีแค่หนังสือในการซื้อขายนะคะ เพราะว่าคันนี้ถ้าเป็นปีเกิดก็จะเป็นปี 49 นะคะ 2549 นะคะ เป็นหลังคา 3 ล้อนะคะ เป็นรุ่นแรกนะคะ ลูกค้า คันนี้ส่วนมากจะไม่มีเล่มกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันนะคะ ยางดีนะคะ แต่ว่ายางหน้านี่ถ้าเราคุยราคากันได้ก็ทางร้านก็จะเปลี่ยนให้นะคะคลัตช์ไม่เคยตัดเครื่องไม่เคยแกะค่ะลูกค้า ยางหลังดีค่ะ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 080 นะคะ 611 0653 080 611 0653 ค่ะ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นค่ะ 155,000 บาท ปี 49 ค่ะ คันนี้ปี 49 อีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้มีเล่มค่ะลูกค้า คันนี้ 3408 DT นะคะ จดทะเบียนปี 2551 ค่ะ มีเล่มชุดโอนครบค่ะลูกค้า อุปกรณ์ได้เท่าไหร่ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นเหมือนเดิมค่ะ อุปกรณ์ได้ 2 ชิ้นเหมือนเดิม จะเป็นใบดันดินหน้า แล้วก็จะเป็นผานพวนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0806110653 0806110653 ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 155,000 บาทเหมือนเดิม 155,000 บาทนะคะลูกค้า ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะคะ ทางร้านทเจริญตั้งอยู่อำเภอวาปีปทุมค่ะลูกค้าอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะคะอยู่จังหวัดมหาสารคามค่ะ สามารถมาดูรถและมาทดลองขับได้เลยนะคะ ทางร้านเรายินดีให้บริการค่ะ หรือว่าทักไลน์เบอร์นี้มาเลยก็ได้ค่ะ เบอร์ 0806110653 ทักไลน์ทักอินบ็อกซ์ทาง Facebook ได้ค่ะ ทางร้านเรายินดีให้คำปรึกษาค่ะ ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้ค่ะ วันนี้ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ราคาอยู่ที่ 155,000 บาท ได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0806110653 ค่ะ